อ้าวระหว่างรอ ระหว่างรอ
อ่าหยิบ
แป๊บเดียวเท่านั้น
แป๊บหนึ่งโอ้
ไปเลย เนี่ยหน้าโอกระโจนี่แหละเออ
กล่องนี้ตรงนี้นะครับ เรามีของรางวัลให้นะฮะ มีของที่ระลึกให้จาก EV Station Plus ด้วยนะครับ เดี๋ยวเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผม
เดินทางลอเงี้ยแล้วลิงเพลงเอา อยู่ใจให้เมาเมาแล้วยิงนั่นแหละ นางสอนเล็งเพลงเอาทุกสิ่งหากเจ้าหมายยิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียมสักแผลเงื้อแล้วแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำอุราเจ้าเงียจงงาและเจ้าก็ลาถอยทันใดเจ็บปวดนักหนาเงียแล้วลาเลิกไป เจ็บยิ่งสิ่งใดใหญ่มียิ่งพี่เอ๋ย เจ็บช้ำอุราเจ้าเงียจงงาแล้วเจ้าก็ลาถอยทันใด เจ็บปวดนักหนาเงียแล้วลาเลิกไป เจ็บยิ่งสิ่งใดใหญ่ไม่ยิ่งพี่เอ๋ยใหญ่ไม่ยิ่งพี่เอ๋ย ใหญ่ไม่ยิ่งพี่เอ๋ย